ธรรมสวัสดีครับ กัลยาณมิตรที่เคารพทุกท่านครับ มาพบกับเรื่องราวของโหราศาสตร์ไทย ซึ่งตอนนี้เป็น อี พี ที่ สิบสอง แล้วครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม เข้ามาชมและศึกษาครับ ไหว้ครูก่อนเป็นอันดับต้นครับ พุทโธกัมมัฏฐโมกัมมจุติสัมพุทโธ กรรมใดๆก็ขอให้เป็นอโหสิกรรมต่อกัน โดยอานุภาพพระสัมพุทโธ ขออาราธนา พระพุทธธรรมสงฆ์ศรี บิดรมารดาครูอาจารี โหราคัมภีร์สิทธิโชคชัยเถิน เมตตาคุณังอะระหังเมตตา โอมอะอุมะนะโมพุทธายะสะสุมังอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ กราบเท้า ขอบพระคุณ ข้อมูลจาก ตำราโหราศาสตร์ไทยมาตรฐานของท่านอาจารย์สิงโตสุริยาอารักษ์ ครับท่าน ผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ อี พี ที่ สิบสอง เราจะคุยกัน ถึงเรื่องของ กำเนิดดาวเคราะห์ ครองทิศ ครองธาตุ ท่านฟังที่เคารพครับ อิทธิบาทสี่ เป็นหัวใจของการเรียน ทุกสาขาวิชาครับ ฉันทวิริยะจิตตวิมังสา ตามคำสอนขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ความชอบ ตั้งใจจริง มีความวิริยะอุตสาหะและที่สุดก็แยกแยะ ไตร่ตรอง เมื่อสิ่งมีชีวิตทั้งหลายมีสภาพที่ต้องเกิดมาจากแหล่งธาตุน้ำ บุรพาจารย์ทางโหราศาสตร์ ลงมติว่า ดาวเคราะห์ทั้งหลายย่อมถือกำเนิด มาจากแหล่งธาตุน้ำ ทางทิศใต้ด้วยกันทั้งสิ้น ดังนี้ หนึ่ง อาทิตย์ เกิดก่อนดาวทั้งหมดเป็นธาตุไฟ รุ่งโรจน์ร้ายแรงยิ่ง ลักษณะสีแดง โลหิตปนทับทิม ถือกำเนิดจากทิศใต้เป็นระยะที่หนึ่ง แล้วโคจร โดยทักษิณาวัตรเป็นทิศ ระยะ ถึงทิศไฟตะวันออกเฉียงเหนือเป็นระยะที่หก แล้วครองที่ทิศนั้นมีกำลังหก อันเป็นแหล่งต้นแห่งธาตุไฟ หรือเรียกว่าทิศอีสาน แปลว่าทิศแห่งผู้เป็นเจ้าเป็นใหญ่ ขณะที่อาทิตย์โคจรนั้น ได้ประดับเทพอาภรณ์ปัทมราช มณีแดง ทรงสีหราชเป็นพาหนะ สำหรับดาวดวงอื่นๆถือกำเนิดจากแหล่งน้ำดุจเดียวกันกับพระอาทิตย์ แต่ ไม่มีแสงสว่างและกำลังในตัวเอง ต่อเมื่อได้แสงจากพระอาทิตย์ฉาบฉายเข้ามา จึงปรากฏรูปลักษณะ และกำลังฤทธิ์ เพราะฉะนั้นดาวทุกดวงจำเป็นต้องโคจรโดยทักษิณาวัตรผ่านพระอาทิตย์ ก่อนจึงจะครองธาตุของ ตนตามทิศนั้นๆได้ ต่อไปดาวเสาร์ครับธาตุไฟเป็นสีดำคล้ำ ประดับด้วยอาภรณ์แก้วมณีนิล ทรงพยัคฆราชเป็นพาหนะ โคจรไปรับแสงอาทิตย์เป็นระยะที่หก แล้วเลยลงมาครองธาตุไฟ ทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นระยะที่สิบ จึงมีกำลังเป็นสิบรับกระแสไฟที่พุ่งตรงมาจากอาทิตย์ แต่เป็นปลายกระแส จึงมีธาตุไฟด้านๆไม่มีเปลวรุ่งโรจน์ เป็นลักษณะอย่างไฟถ่านตามที่ว่าผิวพรรณดำคล้ำ ถึงกระนั้นทิศของ ดาวเสาร์ก็คงร้ายแรงเพราะเป็นทิศไฟ จึงเรียกว่าทิศหรดี เป็นทิศที่ย่อยละลายหมายความว่าวัตถุใดๆ แม้จะแข็งปานใดเช่นหินหรือว่าเหล็ก เมื่อตกลงไปในทิศนี้ก็ย่อมละลายหมด สามคือจันทร์ เป็นลักษณะที่ สกลาวาว ขาวนวลค่อนข้างเหลืองเรืองเรืองประดับเทพอาภรณ์ เพชรดีชาติวิเชียรรัตน์ ทรงอัศวราชเป็นพาหนะ โคจรไปรับแสงอาทิตย์เป็นระยะที่หก แล้วยังหาความสมบูรณ์ด้วยกำลังไม่ ต้องเลยไปแวะวกกลับมารับแสงที่พระอาทิตย์อีกครั้งหนึ่งเป็นระยะที่สิบสี่แล้วครองธาตุดิน ทิศตะวันออกเป็นระยะที่สิบห้า จึงมีกำลังเป็นสิบห้าเป็นเบื้องต้นของธาตุดิน จึงมีลักษณะเป็นดินชุ่มคือเพิ่งจะงวดเป็นปฐวีธาตุ จึงเรียกทิศนี้ว่าทิศ บูรพา ต่อไปครับสี่พฤหัสบดีธาตุดิน ลักษณะสีเหลืองสดใส หรือว่าเหลืองแก่ ประดับเทพอาภรณ์บุษราคัม ทรงมฤคราชเป็นพาหนะ โคจรผ่านอาทิตย์สองครั้งเป็นระยะที่สิบสี่ แล้วเลยไปครองธาตุดินทิศตะวันตก เป็นระยะที่สิบเก้า จึงมีกำลังเป็นสิบเก้า รับแนวดินที่ตรงมาจากจันทร์ แต่เป็นปลายทาง ซึ่งหมดความชุ่มชื้นแล้ว จึงเป็นธาตุดินชนิด ข้น หรือเรียกทิศนี้ว่าทิศประจิม ต่อไป ห้า อังคาร ธาตุลม ลักษณะสีแดงแก่ คือสีดำสีแดงเจือแกมกัน ประดับเทพอาภรณ์แก้วโกเมนนอก ทรงทรราชหรือว่าลาเป็นพาหนะ เดิมว่าทรง กาสรเป็นพาหนะ โคจรไปรับแสงอาทิตย์เป็นระยะที่หก แล้วเลยมาครองธาตุลม ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นระยะที่เก้า จึงมีกำลังเป็น ระยะที่แปดขออภัยครับจึงมีกำลังเป็นแปด เป็นแหล่งต้นของธาตุลม จึงเป็นลม ประไลกันร้ายแรงร้ายกาจนัก และทิศนี้จึงเรียกว่าทิศอาคเนย์แปลว่าลักษณะเป็นไฟ ธาตุไฟมีลักษณะเป็นไฟนั้นคือ ลมกรดเช่นอัศนีบาตสามารถ พักผัน เด็ดชีวิต ให้แตกขาด หรือชนิดลมพิษภายในกาย หก ราหู ธาตุลม ลักษณะสีเป็น หมอกเมฆ หรือสีม่วง ม่วงแก่ประดับเทพอาภรณ์ล้วนสำริด ทรงครุฑชราชเป็น พาหนะโคจรไปรับแสงอาทิตย์ แล้วเลยมาครองธาตุลมทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นระยะที่สิบสองจึงมีกำลังเป็นสิบสอง รับกระแสลมที่พุ่งตรงมาจากอังคาร แต่เป็นปลายลมฤทธิ์ กรดร้ายอ่อนจางเสียแล้ว จึงเหลือเพียงลมเปล่าแต่ก็เป็น ลมพายุบุกแคม ทิศนี้จึงเรียกว่าทิศพายัพ คำว่าพายัพ มาจากศัพท์เดิมคือพายุ มาถึงเจ็ดครับ พุธ ธาตุน้ำ ลักษณะสีเขียวใสแสงมรกต หรือเขียวใบไม้ ประดับเทพอาภรณ์แก้วอินทนิล ทรงคชราชเป็นพาหนะ โคจรผ่านอาทิตย์สองครั้ง เป็นระยะที่สิบสี่ แล้วเลยไปครองธาตุน้ำทิศใต้ หรือทักษิณเป็นระยะที่สิบเจ็ด จึงมีกำลังเป็นสิบเจ็ด อันเป็นแหล่งต้นของธาตุน้ำ จึงเป็นมหาสมุทร คือมีลักษณะเป็นน้ำในแอ่ง แปด ศุกร์ ธาตุน้ำ ลักษณะสีประภัสสร คือสีพรายแสงพราวเหมือนพระอาทิตย์เมื่อแรกขึ้น ประดับเทพอาภรณ์เพชรน้ำค้าง ทรงอุสุภราชเป็นพาหนะ โคจรผ่านอาทิตย์สองครั้ง เป็นระยะที่สิบสี่ แล้วเลยไปครองธาตุน้ำทางเหนือ เป็นระยะที่ยี่สิบเอ็ด จึงมีกำลังเป็นยี่สิบเอ็ด รับกระแสน้ำจากพุธ แต่พุธเป็นน้ำในมหาสมุทรอยู่ทิศใต้ สถานต่ำมิใช่วิสัยจะพุ่งกระแสตรงขึ้นไปทางทิศเหนือ หรืออุดรอันเป็นพื้นสูง ต้องอาศัยน้ำฝนไป เพราะฉะนั้นศุกร์จึงเป็นธาตุน้ำชนิดหน้าฝนสำหรับเกตและมฤตยูนั้นไม่มีทิศที่อยู่และกำเนิดที่แน่นอน เนื่องจากเกตเป็นวิญญาณธาตุ มฤตยูเป็นสภาวะธรรมชาติ หรือเทพเจ้าแห่งความตายหรือความสูญสิ้น ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาเข้ามาศึกษา หรือว่าเยี่ยมชม ด้วยความเคารพครับ ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเคารพ ปกปักคุ้มครองทุกท่านให้รอดพ้นจากพยันตรายโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงให้พบแต่ความสุขสวัสดี ทุกๆท่าน ธรรมะสวัสดีครับ